สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมาก เป็นเป็นเรื่องที่แบบ ไม่คิดว่าจะได้ ของสิ่งนี้ ก็คือว่า เมื่อกี้ น้ำมันมันจะหมดไง แล้วพอน้ำมันจะหมด นะเราเวียนฝั่งนี้ เราเวียนฝั่งนี้ได้ พอพอน้ำมันจะหมดอ่ะ ก็ไปเติม ในปั๊มใช่ไหมครับ ในปั๊มอ่ะมันจะมี shop อยู่ shop หนึ่ง แล้ว shop นั้นอ่ะมันก็คล้ายๆว่า มันจะมีขาไก่อยู่ ก็จะไปซื้อขาไก่สัก แบบ ไม่รู้ว่ากี่โลอ่ะสามโลห้าโลอ่ะ ก็จะคิดว่าจะลงไปซื้อแล้วอ่ะ แล้วหมูก็มาให้เปิดกระเป๋าดู แล้วพอเปิดกระเป๋าเสร็จนี่ก็เป็นของขวัญที่เอามาให้นะครับ
มันคือกระเป๋าของขวัญ
อ่าเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ แล้วในกระเป๋าอ่ะ มันก็มี หลายอย่างเลยแหละ
แล้วก็ให้กระเป๋าใบเนี้ยแล้วก็บอกเขาว่า ให้เปิดดู นางก็คือโยนทิ้งไว้หลังรถกว่าจะเปิด
ไม่ใช่
ต้องบอกว่ามีของทุกช่องนะ
ก็คิดว่าถ้ามันมีของอ่ะ มันต้องเขย่าดูไงมันมีอะไรอย่างเงี้ย พอเขย่าเสร็จ เสียงมันเป็นขนมแหละ เออ พอเปิดขึ้นมามันก็เป็นขนมอ่ะเป็นช็อกโกแลตอ่ะใช่ไหมแล้วมันจะมีข้อความอ่ะตึงๆก็คิดว่า เฮ้ยต้องตั้งใจอ่านไงขับรถอยู่ แล้วพอเปิดอีกช่องหนึ่งมันเจอถั่วไงยิ่งหิวหิวอย่างเงี้ย ชนข้างหน้าไหม มันก็โคตรดีใจแล้วแหละถั่วนี่นะ พอแหวกไปอีก
เปิด เปิดช่องแรก เปิดช่องแรก อ่า
ช่องแรกเจอ นี่ ทุกคน ช่องแรกเจอช็อกโกแลต แล้วพอช็อกโกแลตอ่ะปกติเป็นคนที่ไม่กินช็อกโกแลตอยู่แล้วไงก็เออแล้วพอเปิดปุ๊บปุ๊บมันจะมีข้าวปลาอ๋ออ๋ออ๋อ อันเนี้ย
มันดูแค่สองสามวิแล้วก็เก็บลง
ดูไปเนี่ย ใช่ไหม แล้วมันก็เออเออเดี๋ยว กัน เรารู้สึกว่า จะไปอ่านที่บ้าน ช่องที่สอง เปิดมาอยู่ไหน นี่เจอนี่โอ้โหเนี่ย ตอนเย็นๆมันหิวมากไงวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลย
ของโปรดเขาแหละ
แล้วก็มันก็ยัง กลัวนี่กลัวพังกลัวพัง
แต่ได้อะถ่ายคลิป react ไม่ทันอ่ะ
ก่อน อันไอ้ฝั่งตรงกลางยังดูไม่หมดนะว่ามีอะไร ก็ตอนแรกคิดว่า คิดว่า ไม่มีเลยคิดว่ามารุโจ้มันคือพีคสุดแล้วเพราะปกติมันเค็มมากไง กินมากๆแล้วตัวมันจะบวมอย่างงี้ไงก็เลยไม่ค่อยได้กิน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเนี่ยสุดๆแล้ว เพราะถั่วเละไอ้ไอ้ถั่วกระเป๋ากลางอ่ะมันเป็นถั่วแบบจืดๆใช่ไหม มันก็ เนี่ยปกติกินได้แค่นี้เอง แต่มันจะเป็น มันมีขนมเยอะมากไงไอตอนที่แหวกอ่ะแหวกไปแหวกมาเจอนี่ไง นี่ขาไก่นะครับ มันไม่ใช่ขาไก่ธรรมดานะครับ อันเนี้ยมันคงเป็นขาไก่แบบแห้งเลยแหละ
มันเป็นขาไก่ที่ ที่แบบว่าเข้าช็อปไหนก็คือดูแต่อันเนี้ยหยิบแต่อันเนี้ยหยิบแล้วก็วนไปวนมาวนไปวนมาสุดท้ายไม่ให้ซื้อวางที่เดิม
โอ้โหนี่ ถือว่าไม่เคยกินมาเป็นเป็นปีแล้วมั้ย สองปีสามปีไม่เคยกินขาไก่เลยไง เพราะมันไม่มีประโยชน์ไง ใช่ไหม กินยิ่งกินยิ่งอ้วนแล้วมันอร่อย นี่อะไรอ่ะแล้ววันนั้นอ่ะ จับอันนี้มาเลยจะซื้อแล้วจะไปคิดตังค์แล้วคิดในใจเฮ้ยสงสัย แบบ แป๊บเดียวก็หมดอ่ะไม่ใช่อะไร แล้วมันอ้วนไวไง ก็เลย
คนแบ่งกินสิบสี่ครั้งพลังงานต่อหนึ่งครั้งคือสองพันสามร้อยแปดสิบแคล
สิบสี่ครั้งสองคนก็คนเจ็ดครั้งใช่ไหมแกะสองครั้งเท่านั้นแหละหมด คือรอบแรก ก็ได้จะครึ่งงานแล้วอะถ้าเกิดแกะ ก็เลยคิดว่า ส่วนไอ้พวกเลเลยพวกเนี้ยมันแบบไม่ค่อยได้กินอยู่แล้ว ถ้าเกิดเลตั้งไว้ที่บ้านนะก็จะอยู่นะเป็นปีๆก็ไม่ค่อยกิน ในมุมเนี่ยในมุมผมว่ามันก็คือหัวมันอ่ะหัวมันทอดนะ มันไม่มีแป้งไงมันสู้ไอ้พวกแบบ ถั่วไม่ได้ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับที่ไม่ลืมวันเกิดเอ้ยไม่วันวาเลนไทน์ <laughs> เมื่อคืนนอนน้อยสมองปวดกระบาล พูดไม่ค่อยถูกนะวันนี้ นอนน้อยแต่หมูก็ยังไม่ลืมให้ขาไก่นะครับ ถือว่าเป็นของฝันที่แบบ ที่รู้สึกว่ามันมีมูลค่าที่สุดอะ ถ้าไม่ใช่ขาไก่มันจะไม่ได้ปลาบปลื้มขนาดนี้ โอเคนะครับ ส่วนข้อความตึงๆเดี๋ยวจะให้ เอ ไอ อ่านให้ฟังนะครับ เราก็ใช้มือถือแกะปุ๊บแล้วก็ให้ลอกข้อความให้ เอ ไอ อ่าน โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปฉลองวาเลนไทน์กัน
อันนี้ของ
อืม กำลังเนี่ย จะบอกว่ามันมี feel ประมาณนี้ด้วย ไอตอนที่แกะออกมา เฮ้ย มันซื้อช็อกโกแลตให้ตัวมันเองกินมั้งวะ <laughs> แบบเฮ้ย แล้วเราจะไปกินตรงไหนวะมันเนี่ย ไปละ
ถ้าตัวเองไม่กินช็อกโกแลตอ่ะ ทางวาเลนไทน์เขาให้ช็อกโกแลตกัน
ไปละ วันนี้นอนน้อยพูดไม่ค่อยถูก เมื่อกี้น้ำมันก็จะหมด อารมณ์ก็มันรู้สึกแบบข้าวก็หิว แต่พอเจอนี่ก็ชื่นใจ ไปหาอะไรกินกันดีกว่า อันนี้มันเป็นขนมไงไม่รู้ที่ข้าว ตอนแรกคิดว่า <laughs> ก่อนจบก่อนจบ คิดว่าหมูมันให้นี่มา ก็ให้กระเป๋าไงก็เคยเห็นกระเป๋าทุกวันอยู่แล้วแต่ก็อยากได้ใบใหม่ไง
เออไม่สนใจกระเป๋าเลยอ่ะเอา
สนใจมันอยู่ข้างหลัง
เอาไปวางข้างหลังนู่นอ่ะ
ข้างหลังของมันเยอะเห็นไหม เหน็บไว้กัน เอาแต่นี่ได้ไหมไม่เอากระเป๋า <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ไปละ คืนนี้นะครับขาไก่
เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะมาเล่าเรื่องกระเป๋าใบนี้ ที่มาของกระเป๋าใบนี้
เชื่อไหมแว็บแรกที่เขย่าอ่ะ เสียงมันเหมือนขาไก่มากเลยอ่ะ
<laughs> รู้อย่างนี้
แล้วไอ้คนซื้อคงอึ้งอ่ะเฮ้ยรู้ได้ไงวะ แต่คิดในใจว่าคงไม่มีโอกาสได้กินเหมือนเนี้ยจริงมันไม่ซื้อมาให้กินอยู่แล้ว อะไรที่ไม่มีประโยชน์ปลากระป๋อง ขาไก่อาหารกระป๋องทั้งหมดก็ไม่คงไม่ได้กินอ่ะ แต่วันนี้ได้กินนี้ละไม่ใช่แป๊บเดียวมันเอาไปซ่อนนะ ไปละ ถ้าเอาไปซ่อนจะซื้อสิบโลเลยตอนนี้
โอ้โห
ไปละบ๊ายบายทุกคนไอ้ดูหน้าคนให้นะ นี่ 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 ไปละ